รักไหมรักไหม
รักรักพี่เอที่สุดในโลกเล
รักไหม
ย
รักไหม น้องอ้ำขาที่แม่ไปคาเทียมาเนี่ยแม่ซื้อให้ลูกนะให้ลูกอ้ำอย่างเนี้ย
อันนี้อะไรนี่ไม่ใช่ไม่ต้องแกะใช่ไหม
ไอ้นี้ไม่ใช่ไอ้นี้ไม่ต้องแก่ค่ะพี่อ้ำขาไม่รู้ว่าพี่อ้ำจะพอใจแล้วก็พอใจแล้วก็ชอบไหมอย่างเนี้ยค่ะก็แบบว่าเออเพราะ
ไม่มีอะไรใดๆอาจารย์ได้
ทางบ้านไม่ต้องให้แล้วนะคะเพราะแม่เอซื้อให้นี่เกือบแบบว่าอ่าพูดตรงๆเลยก็ก็หลักเกือบสองล้านนะคะนะคะ
อย่าไปบวกเพิ่มขนาดนั้นล้านกว่าบา
ไม่ได้บอกเพิ่มล้านกว่าบาทแต่คือถ้าไป
ท
ชอบไหมน้องอ้ำขา
ชอบที่สุดเลยค่ะ
น้องอ้ำได้ที่กล่องสลักชื่อพี่อ้ำด้วยนะคะนี่พี่เอให้ทางร้านเรา
อันนี้เหรอคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
กำไรน้องอ้ำ
อุ้ยตายแล้วเอาไปขายต่อไม่ได้แล้วก็สลักชื่อทำไมอะคะ
น้องอ้ำขาพี่เอขอนะคะอยากขายต่อเลยถ้าไม่ใช้แล้วก็ให้ญาติโกโหติกาพี่เอนะหลานเลน่าเลเนอร์อะไรให้ได้นะคะน้องอ้ำขา
ขอบคุณค่ะ
น้องอ้ำใส่พี่เอดูให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมลูก
เดี๋ยวใส่อีกทีก็แล้วกันค่ะ
ได้เลยค่ะน้องอ้ำวันนี้ทางบ้านไม่ต้องให้อะไรแล้วใช่ไหมคะน้องอ้ำขา
พี่
อุ้ย
ก็
เอป่ามากเลยอ่ะพี่เอผู้ไปผู้ชายอย่างนี้ปะคะ
มีคนเปย์นี่ให้ไอ้เจคอปอ่ะ
ก็เป็นแบบนี้ค่ะใช่
เจคอปตัวเจคอปตัวนั้น
เป็นผู้ชายแบบนี้เหรอคะพี่พี่
แบบนี้ค่ะ
น่ะ
เอพยายามเรียกแขกมาให้แบบว่ามา
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ เมื่อกี้จับกันก่อน
ไม่ใช่เวลาเรารักใครอ่ะเราก็ต้อง
จะบอกว่าไม่เคยมีเพื่อนเพื่อนนะเพื่อนผู้หญิงเนี่ยซื้อของแพงๆให้ขนาดนี้เลยพี่เป็นคนแรกนะพี่ดีใจไว้ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ น้องอ้ำแต่แบบเราอะอยู่
อ้ำไม่เคยเอาของใครง่ายๆนะ
เราอะอยู่กันมาจนเราสมควรให้แบบนี้กันได้แล้วเข้าใจปะ
อ้ำไม่ให้พี่ได้ไหมเพราะอ้ำเป็นผู้หญิงอะเป็นเด็กกว่า
ให้เออน้องอ้ำอย่างเนี้ยค่ะทั้งชีวิตพี่อะ
ก็มึงก็หาเงินกูตลอดอุ้ยขอโทษนะคะ
ชีวิตพี่อะน้องอ้ำขาชีวิตพี่อะเกิดมาไม่มีใครเคยให้อะไรเลยนะนอกจากน้องอ้ำ
จริงเหรอ แต่
จริงๆ
ใช่ไหมคะ
พี่ไม่เคยได้รับอะไรจากใครเลย
จริงเหรอพี่เกิดมาเป็นผู้ให้
จริง ใช่
ใครบอกผู้จัดการจะเอาเงินดาราไม่จริงนะคะนี่เขายอม
เอาด้วยเอาด้วยไอ้นี้ไม่ได้เป็นคนดีคือเอามาเยอะแล้วก็เลยต้อง
นะ
refund พี่อ้ำเหรอพี่อ้ำกำลังพูดให้พี่เอเป็นคนดีแต่พี่เอกลัวทางบ้านจะด่าพี่เอเนี่ยขอน้ำสักแก้วสิครับ
ขอน้ำสักแก้วสิ เหนื่อยเลยอ่ะ
ชอบไหมครับพี่อ้ำเนี่ยทางบ้านเลย
พี่อ้ำชอบที่สุดเลยค่ะ
ทางบ้านก็เลยไม่รู้จะให้อะไรเพราะว่าพี่เอให้ Cartier ขนาดนี้อย่างเนี้ยค่ะนะคะพี่อ้ำขาการ์ดด้วยค่ะมันมีการ์ดมีอะไรเดี๋ยวพี่อ้ำบอกว่าพี่เอเบลของปลอมไหมพี่อ้ำอีกอย่างเนี้ยค่ะนี่ค่ะแล้ว
พี่อำหน้าเด็กมาก อืม
ได้เขียนอะไรมาป่ะ
นี่ยังไม่ได้เขียนอย่างเนี้ยค่ะพี่อ้ำขาเดี๋ยวพี่เอจะเขียนให้พี่อ้ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเขียนเพราะอาจจะได้ให้คนอื่นต่อ
แต่พี่ อย่าดิพี่อ้ำอย่าเอาอย่าป้นอย่าป้นอย่าป้นพี่สาวไปให้คนอื่นสิเดี๋ยวพี่อ้ำป้นพี่สาวไปให้ผู้ชายอีกไอ้เนี้ยค่ะนะคะทางบ้านค่ะ
ยิบยิบ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่เอค่ะน้องซาบซึ้งใจ
ทางบ้านอยากให้อะไรมาสนับสนุนพี่เอให้ของขวัญพี่อ้ำได้นะคะส่งมาได้เลยอย่างเนี้ยค่ะ
น้องอ้ำซาบซึ้งใจมากเลยนะคะพี่เอค่ะ
ซาบซึ้งไหมคะน้องอ้ำขา
วันนี้น้องอ้ำเป็นเด็กดีน้องอ้ำจะไม่ด่าจะไม่อะไรเลยพี่เอสวยกับนางฟ้านางสวรรค์
ไม่ด่าพี่เอนะ เหรอ โอ
ใช้แอปก็ได้วันนี้น้องอ้ำไม่ว่า
้ ทางบ้านเห็นไหมเงินมาผ้าหลุดเชื่อยังคะ
ใช้แอปเลยใช้แอปเลย
เอออ้ำไม่โกรธ
คือจะบอกว่าแอปอะไม่ได้รังเกียจนะเรื่องแอปอะแต่มันเกลียดว่าหน้าอ้ำเข้าแอปที่ไรหน้ามันจะเล็กน่าเกลียดมาก
เออ ใช่เพราะว่าหน้าน้องอ้ำคือเป็นหน้ามนุษย์ที่แบบ